ผมในบอกว่านอนไม่หลับนะเมื่อคืน เดินตรวจทั้งวันนะครับทั้งคืน ตาสวัสดีครับ พระมาอยู่ นี่ เอากินคลิปขึ้นคลิป คลิปแรกของวัน
ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีในโพธินะครับ เป็นยังไงอาการเราสู้ฟังนะ
ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่า ตีสี่ผมยังไม่หลับเลย
โอ้โห
นอนกิ้งไปกิ้งมา ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์
ผมว่าอีกสักหน่อยในคงหลับอ่ะ
นอน
<laughs>
ตีสี่ก็ยังไม่หลับ ผมก็เลยลุกมาเดินเล่นแถวๆนี้แหละ
อืม
เป็นไรไม่รู้นะฮะ จู่ๆก็นอนไม่หลับเมื่อคืน
เดี๋ยวก็หลับเดี๋ยวก็หลับ
ตีสี่ตีห้ากว่า
อืม
เผลอเผลอหลับไป ทำท่านอนนอนดู เออหลับ
หลับ
พอหลับแล้วถึงเวลามันก็ต้องตื่น
พอพอจะตั้งใจหลับไม่หลับใช่ไหม
ใช่ พยายามนอนก็นอนไม่หลับ โอ้ย ก็คิดอะไรมาก
นี่
<laughs>
ในโพธิ สงสัยคิดเรื่องรถนะครับจะออกรถใหม่
เอาละทีนี้
<laughs> อาพระมาแล้วพระมาแล้ว
โอ้ย พอเช้ามาก็ ถึงเวลาก็ต้องตื่น
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมันนอนไม่ได้แล้ว
<laughs>
มันถึงเวลามันแล้ว
ใช่ นอนก็นอนได้ไม่กี่ชั่วโมงหรอก
ใช่
ตอนวัน
เพราะว่าวันนี้จะเห็นผมเงียบไป
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> อาจจะได้นอนกลางวัน
อ๋อ <laughs>
<laughs>
สาเหตุที่ นอนไม่หลับก็ต้องมานอนตอนวันเนาะ
ใช่
เพราะว่าร่างกายมันเพลีย
เออจริงๆนะคือไม่เคยไอ้นี่นะ นอนไม่หลับ เป็นอะไรไม่รู้ อยู่ก็นอนไม่หลับ
เพลีย เพลียเดี๋ยวก็หลับ เชื่อผม
แต่ว่าขานะมันไม่ได้ปวดนะ
อืมนึกว่าเป็นที่ขา
ตั้ง ตั้งแต่รถยางมันรั่วผมก็เดินใช่ไหม
อืม
พอเดินแล้วก็ยืนยืนนาน
เอาบ่ได้ไปปะบ่
บอมันบ่ทันมีเวลาไป
อืม
นั่นละ
ต้องถอดล้อไปบ่
แม่น
นี่ครับ
พอเดินไปเดินมามันก็โอเคได้อยู่ เดินได้อยู่ เมื่อก่อนเราไม่เคยเดินเนาะนั่งแต่รถอย่างเดียว
ครับ อืม
พอเรามายืนนิดเดียวมันปวดขาเลย
บิด บิดกุญแจนะ
พอทีนี้เราสามวันเลยสามวันสี่วันแล้ว
ปรับสภาพปรับสภาพ
เออมันปรับสภาพยืนได้อยู่ อะไรก็เลย ไม่ไม่ปะก็ดีเหมือนกันนะ
ออกกำลังกายเนาะ
<laughs> ครับ
อ๋อโอเคครับเราดูบรรยากาศ ที่กกอกนะครับเช้าๆนะครับป๋าจิมซิ่งแต่เช้านะครับ แม่สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศ เช้าๆนะหน้าบ้านลุงนะครับ อืมครับพระมาแล้วนะครับพระ
โอ้แม่ก็รู้ไง ซีลุกขึ้นทำเลย น่ากินมากเลย ใช่หมักน้ำ แจ่วอีก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ่ายบรรยากาศ เช้าๆที่กกอกให้ดูนะครับ อากาศดีมากนะวันนี้
โอ้โหไม่เอาแล้วอ่ะ
ลืมมอไซค์ว่ะ
บ่เอามอไซค์ไปพวกสามล้อ
อืม
สามล้อบ่มีอ่ามันเปียกหาไปหาผ้าเช็ด เย็น
อ๋อเมื่อคืนลืมมาเอาบ่
อืมบ่บ่ได้มาเมื่อคืนลงอยู่พุ่นเลย
อ๋อ
ลงอยู่เรือนเลยเมื่อคืน ลงอยู่บ้าน
นึกว่าตาลืม
ไม่ไม่ลืมไม่ลืม
ยกมาเลยแล้ว
มีอะไรมั่งมีแจ่วมีหมากอันนั้น ต้มหมาก มีแจ่วกับหมากอันนั้นแค่นั้นแหละ เขากินง่ายอยู่ไงเนาะ
แล้วก็มีแกงไก่อยู่ใน
บอกถึงเรื่องแกงไก่หมู่บ้านนี่ฝากยายดา มิด โอ้ต้มไก่บ้านอย่าง
อืมตาก็
เมื่อคืนเมื่อคืนหลานชายมาพ่อใหญ่พ่อเฒ่ากินข้าวกับอะไรมีกับข้าวกินไหมวะก็เจ๋ง เอ้ายังไม่กินข้าวย่างวะก็พอดีเอาเอากับข้าวมาแต่นั่นแหละ อ่าก็ก็มาให้หลาน
เอากอง
เขากล้องนั่นแหละเขากล้องนั่นแหละ
อืม
ว่าจะเอามาให้อมน้ำมนต์ป้าแตนบอกว่าไม่ต้องเอามาก็ได้ เขาคงกินแล้วเพราะว่าย่าอาซีอยู่กับย่าย่าอยู่กับอมน้ำมนต์ย่าอาซีหาให้กินเรียบร้อยแล้วมา
ผมก็แล้วย้อนเข้ากล่องแล้วพ่อ
นั่นแหละนี่ตาก็จะตาก็จะเอาข้าวกล่องเหมือนกันเพราะว่ามันเหลืออยู่แล้วตาก็ใส่ตู้เย็นไว้
มานี่กิ๊กเข้ามารถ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  เร็วเร็วนี้
นี่ครับก็ ตาก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องดีๆนะครับ เกี่ยวกับหลานนะครับ ความน่ารักของตาชาญนะครับ ก็เอาข้าวมาฝากหลานๆนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ครับหมอกเริ่ม จะจางแล้วนะ เพราะว่า เจ็ดจะกำลังจะเจ็ดโมงนะครับหกโมงนิดๆแล้วกำลังจะเจ็ดโมง อ้าวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใส่เสื้อขาวเลยนะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เปิดตัววังไพรนะคะ
วางไพนะครับ
ค่ะ
ของ
ของคุณอนุวัฒน์ใช่ค่ะ
พี่อนุวัฒน์ เราติดตามกันนะครับ โอ้อากาศเริ่มเย็นนะบ้านนี้ รู้สึกว่าอากาศเย็นมากเลย นี่นะครับ เอฟ ซี น่าจะเป็น นักท่องเที่ยวเนาะขับมาผ่านเจอพระก็เลยจอด ตักบาตรนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ เช้าๆที่กกอก ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ